أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านที่ศรัทธามั่นในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีของสัปดาห์นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ ไม่ได้ทำการอัดคลิปวิดีโอ เนื่องจากว่าตัวของผมเองนี้มีธุระติดภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน วันนี้ผมเป็นวันที่ว่าผมหยุดงาน หยุดทำงาน ก็เลยมีเวลาว่างที่จะมาเรียนรู้เรื่องศาสนาพร้อมๆ กัน ทั้งตัวผมและตัวพี่น้องนะครับ ก่อนอื่นผมขอสั่งเสียตัวของผมก่อนนะครับว่า การอัดคลิปวิดีโอพูดคุยนำเสนอกับพี่น้อง ผมนี้พูดถูกบ้างผิดบ้าง อ่านหะดีษของท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกบ้างผิดบ้าง อ่านอายะห์อัลกุรอานถูกบ้างผิดบ้าง ผมต้องขอมาอัฟนะครับ กับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ต้องขอมาอัฟด้วย เนื่องจากว่าบางครั้ง บางครั้งตัวหนังสือโดยเฉพาะตัวอัลกุรอาน ตัวมันเล็ก ทำให้ผมนี่ มองจ้องดูนี่ลำบากนะครับแล้วประการที่สำคัญ ถ้าผมพูด ไปเนี่ย ฟังพี่น้องฟังแล้วอาจจะเจ็บหู หรืออาจจะว่า ทำให้พี่น้องเสียความรู้สึก นะครับ จุดนี้ผมต้องขอ ฮาลาลขอมาอัพ กับพี่น้องด้วยเพราะว่าผม เพิ่งจะเข้ามาสู่วงการ อัดคลิปวิดีโอออก YouTube ออกไอ้ Facebook แล้วก็ออกเพจ นะครับเป็นมือใหม่นะครับเป็นมือใหม่หัดขับยังไงยังไงผิดพลาดประการใดก็ ผมขอวิงวอนต่อพี่น้องว่า ช่วยมาให้ผมด้วยเพราะผมนี่เป็นมือใหม่ อีกอย่างหนึ่ง ผมเป็นคนไม่มีความรู้ นะครับผมไม่ได้เป็นบาบอ แล้วก็ไม่ได้เป็นโตอิหมัมคอเตบบีลัน ไม่ได้เป็นอาจารย์ นะครับถึงแม้ว่าผมนี่จะเดินตามหลังบรรดาเหล่าคณาจารย์พวกอาจารย์ ที่จบมาจากเมืองนอกเมืองนาก็จริงอยู่แต่ผมนี่ไม่ใช่อาจารย์ผมไม่มีความรู้ แต่ด้วยสาเหตุที่ว่าผมรัก ในงานศาสนาของอัลลอฮ์ ผมก็เลย กล้าทำ กล้าพูดกล้านำมาเสนอกับพี่น้องด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องคงจะอภัยให้ผมเข้าใจในตัวของผมด้วยนะครับ พี่น้องครับ หลังจากที่ว่าห่างหายกันไปหลายวันหายหน้าหายตากันไปหลายวัน ไม่ได้พี่น้องไม่ได้เห็นหน้าผมในโทรศัพท์ใน YouTube ใน Facebook วันนี้ ผมมีเรื่องสั้นๆไม่ยาว นำมาพูดคุยแล้วศึกษา แล้วก็นำเสนอ แล้วก็ศึกษาไปด้วยเรียนไปด้วยทั้งตัวผมและตัวพี่น้องพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ ผมจะนำเสนอกับพี่น้องในเรื่องที่ว่า เงื่อนไขที่ทำให้การงานถูกรับ มีอะไรบ้าง นะครับท่านพี่น้องที่เคารพรัก เงื่อนไข ที่ทำให้การงาน ถูกรับ ถูกตอบรับได้แก่ หนึ่ง ผู้ปฏิบัติจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และยึดมั่นในเอกภาพของพระองค์ นะครับดังนั้น การงานจะไม่ถูกตอบรับจากผู้ที่ตั้งภาคีและผู้ปฏิเสธศรัทธากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้อง สอง การงานที่ปฏิบัติ จะต้องมีความอิคลาส ในการปฏิบัติเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ใจ จริงๆโดยมีเจตนาในการปฏิบัติเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว นะครับพี่น้อง สาม การงานจะต้องมีรากฐาน มาจากแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันเป็นบัญญัติ จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นบุคคล จะต้องไม่ปฏิบัติอิบาดะห์ นอกจากจะเป็นไปตามบทบัญญัติ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น สี่ การงานที่ปฏิบัติ จะต้องมีผล ในการยับยั้งสิ่งที่ชั่วช้า และเลวสิ่งที่เลวร้าย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัส เอาไว้ว่า วะอากีมิสศอลา ตะอินนัสวะอากีมิสศอลาตะอินนัสศอลา ตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร วะลาซิกรุลลอ ฮิอักบารุวัลลอฮุยะละมุมาตัสนะอูน นะครับ พี่น้องที่ ศรัทธาทุกท่าน ความว่า เจ้าจง ดำรงละหมาดเถิด แท้จริง การละหมาดจะยับยั้ง ความชั่ว สิ่งชั่วช้าและสิ่งที่เลวร้าย และการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้น ใหญ่ยิ่ง และอัลลอฮ์ทรงรู้ ถึงสิ่งที่สู่เจ้าทั้งหลายกระทำ อยู่ในสุเราะตุลอังกะบูต สุเราะห์ที่29อายะห์ที่45นะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน นี่คือสิ่ง ที่จะทำให้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบรับการงานของพวกเราทั้งตัวผมตัวพี่น้อง ผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับ ต่อไป การที่เรา จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้รับ ตอบรับ อิบาดะห์ของพวกเราทุกคน นะครับ มันมีเงื่อนไข นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง ในการที่ว่า อัลลอฮ์จะตอบรับอิบาดะห์ของเราที่ทำไปนะครับ ทุกวันนี้ พี่น้องของเรา ยังไม่รู้จัก คำว่าอิสลาม แล้วก็ พี่น้องของเรา อีกจำนวนเยอะ จำนวนมาก นะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ที่ ยังไม่เข้าใจ ในหลักการในหลักวิชาการของศาสนาว่าศาสนานี่มันจะอยู่อย่างไร แล้วก็ คุณลักษณะ ของพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างไร นะครับ สิ่งที่ผมเคยเจอ เคยเห็น แล้วก็สิ่งที่ ทำให้อิบาดะห์ของเราอามานของเราที่ทำไปนั้น สูญเปล่า โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ถูกตอบรับ ก็เนื่องมาจากว่าพี่น้องของเราส่วนมาก จะไม่เข้าใจ คำว่าชิริก จะไม่ค่อยเข้าใจคำว่าริยะ อูยุบ ซุมอะห์ ส่วนตัวของเรื่องตักกบูร ส่วนมากพี่น้อง ก็จะรู้กัน นะครับพี่น้องแต่ส่วนมากแล้ว ทั้งริยะทั้งซุมอะห์ทั้งอูยุบแล้วก็ฮูยุบแล้วก็ฮาซัส พี่น้องของเราส่วนมากไม่รู้จัก สิ่งเหล่านี้พี่น้องครับเป็นสิ่งที่ทำลายอิบาดะห์ นะครับให้มีอิบาดะห์ให้เป็นอิบาดะห์ที่มีแต่เปลือก นะครับ ทุกวันนี้พี่น้อง ครับพี่น้องลองสังเกตดูว่า ทำไม พี่น้องของเราทุกคนหรือตัวของเราเองหรือคนในครอบครัวของเราเอง ทำละหมาดกัน ทำอิบาดะห์ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ทุกคน อย่างเช่น อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ว่า อินนัสศอลาตะตันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุงกัรแท้จริงการละหมาดนี้ยับยั้งความชั่ว นะครับ เราลองมาคิดดูว่าทำไม เราละหมาดกันทุกวันแต่ความชั่วเราก็ทิ้งไม่ได้ เราก็เลิกไม่ได้ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่รู้ จากอัลลอฮ์ ที่แท้จริง ว่าที่แท้จริงแล้วการรู้จักอัลลอฮ์รู้จักแบบไหนรู้จักยังไง นะครับ บางคน พี่น้องของเรา ทำอิบาดะห์ไปด้วย ซื้อหวย บนดินใต้ดินซื้อลอตเตอรี่ นะครับยังมีเครื่องรางของขลัง ที่เขาเรียกว่าตะกรุด ติดอยู่ที่สะเอวบ้าง ที่ข้อศอกบ้าง สิ่งเหล่านี้ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ว่าชิริกชิรกุล กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางครั้งถึงขั้นที่ว่าตกศาสนาได้นะครับพี่น้องที่รักทุกท่าน สาเหตุที่ว่าเราละหมาดทำอิบาดัตทุกวันแต่ความรู้ก็ความชั่วก็ยังไม่ทิ้งเพราะว่า เราไม่รู้จักพี่น้องครับ เราไม่ให้ความสำคัญกับเตาฮีด นะครับเตาฮีดไม่ให้ความสำคัญเตาฮีดกับอัลลอฮ์ พี่น้องครับ สิ่งที่ใหญ่ที่สุด ในศาสนาอิสลาม สิ่งที่ใหญ่ที่สุดคืออากีดะห์ครับผมคืออากีดะห์หลักอากีดะห์ หลักอากีดะห์ ยิ่งใหญ่ที่สุดการงานทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องที่พี่น้องและตัวผมทำไป ถ้าในเมื่ออากีดะห์ของเราไม่ถูกไม่ต้องไม่ตรง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเอาไว้ อุตส่าห์ขนขวายเอาไว้เกือบตายทุกสิ่งทุกอย่างพังหมด เพราะเรายังไม่รู้คำว่าอากีดะห์ ของอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์หรือของชาว อะไร ชาวซะลาฟุตซอเลห์นะครับ คำว่าเตาฮีด ที่เป็นต้นเหตุให้เราเนี่ย ถูกตอบรับอามานบ้างไม่ถูก ตอบรับอามานบ้างพี่น้องครับผมจะนำเสนอสัก 2-3 อย่าง ให้พี่น้องได้ฟัง หนึ่ง เตาฮีดอัรรูบูบียะห์ หมายถึงการศรัทธาว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่องค์เดียว เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้าง ผู้ทรงบริหารผู้ทรงประทานชีวิต ผู้ทรงให้สิ้นชีวิต ผู้ทรงอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับพี่น้องนี่คือหลักการศรัทธาหลักการยึดมั่น สอง เตาฮีดอัสมา เตาฮีดอัสมาวัสซิฟาต หมายความว่าอย่างไรครับ หมายถึงการศรัทธาว่า พระองค์อัลลอฮ์ องค์เดียวทรงมีพระนามที่ดีงามและมีคุณลักษณะที่สูงส่ง สรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่มีนาม และลักษณะเสมอเหมือนพระองค์ 3. เตาฮีดอูลูฮียะห์ หรือเตาฮีดอิบาดะห์ หมายถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นผู้ทรงได้รับการเคารพอิบาดะห์เพียง พระองค์เดียวเท่านั้น นะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ พวกเรา ทำอิบาดะห์ แต่ละชนิดแต่ละชนิด เราทำอิบาดะห์แบบที่ว่าเราไม่รู้จัก เจ้าของอิบาดะห์ไม่รู้จัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ มีหนำซ้ำ พี่น้องของเรา ไม่พยายามศึกษาหาวิชาความรู้ ที่แท้จริง นำมาสู่การปฏิบัติ เพื่อที่จะได้เป็นเสบียงอาหาร ให้กับเราในวันอาคิเราะห์หรือในขณะที่เราลงไปอยู่ในโลกอาลัมบาซักหรือโลกกุโบร์ นะครับพี่น้อง เราไม่เข้าใจเราไม่สนใจ นะครับเราไม่สนใจ ผมขอยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งพี่น้องครับ สมมติว่า เอาของจริงนะพี่น้องเอาของจริงไม่ต้องสมมุติ อัลลอฮ์ลง วาญิบเรื่องละหมาด วันหนึ่งกับคืนหนึ่งคือ5 เวลา ผมถามว่า อัลลอฮ์วาญิบกับพวกเราในฐานะเป็นบ่าวละหมาด ทำอิบาดะห์วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 เวลา ถ้าอัลลอฮ์ไม่ส่งรอซูลส่งนบีมูฮัมมัดลงมา ทำเป็นแบบอย่างให้พวกเรานี้ได้ดูพี่น้องครับ ผมขอถามพี่น้องหน่อยนะครับ พี่น้องอย่าเพิ่งเกลียดปากผม พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อขี้หน้าผมเหม็นขี้หน้าผมนะครับพี่น้อง ผมเป็นห่วงพี่น้อง ผมรักพี่น้อง นะครับผมถึงได้ออกมา นั่ง อ่านตำรา ปรับความเข้าใจกับพี่น้องเพราะผมเป็นห่วง พี่น้องนะครับ อัลลอฮ์ วาญิบลงมาให้พวกเราทำอิบาดะห์ละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 เวลา ผมถามว่า เราจะรู้ไหม ว่าการละหมาดนี่เป็นอย่างไร ละหมาดวักตูนี้ชื่ออะไรวักตูโน้นชื่ออะไร วักตูนี้มีกี่รอกะอะห์วักตูนั้นมีกี่รอกะอะห์ วักตูนี้ทำไมอ่านเสียงดังวักตูโน้นทำไมอ่านเสียงค่อยอ่านเสียงเบาๆถ้าสมมุติว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ส่งท่านรอซูลลงมา ให้เป็นแบบอย่างทำให้เป็นแบบอย่าง พี่น้องที่รักครับ พวกเราจะรู้กันไหม ว่าอิบาดะห์ที่ทำแบบไหนทำยังไง อย่างเช่นที่ซอฮาบะห์ ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่า โอ้นบี อัลลอฮ์ลง ละหมาดลงวาญิบละหมาด มาให้กับพวกเรา ให้กับท่าน แล้วการละหมาดนั้นมันเป็นอย่างไร ท่านรอซูลตอบกับบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ว่า ศอลลูกะมารอไอตุมูนีอุศอลลี แปลความภาษาไทยว่า พวกเจ้าทั้งหลายจงละหมาด ให้เหมือนกับที่พวกเจ้าเห็นฉันเนี่ยละหมาด นะครับ ถ้าอัลลอฮ์ไม่ส่งนบีมาไม่ส่งรอซูลมา พวกเราจะทำกันถูกต้องไหม พวกเราจะลำบากไหม พวกเรานี่จะรู้เรื่องศาสนาไหม คำตอบสุดท้ายคำตอบที่ดีที่สุดคือไม่รู้ ถือศีลอดยังไง ประกอบพิธีฮัจญ์ยังไงพวกเราไม่รู้ เพราะฉะนั้น ไม่มีแบบอย่าง แบบอย่างหนึ่งแบบอย่างใดนะครับพี่น้อง ที่เป็นแบบอย่างแล้วก็ทำไปแล้วปฏิบัติไปแล้ว ทำให้อัลลอฮ์รีดอพอใจและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับ อามานของเราอิบาดะห์ของเรา นะครับพี่น้อง นอกเสียจากว่า เราจะต้องทำตาม คำกล่าวปฏิญาณของเราที่เรากล่าวปฏิญาณว่า อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เราปฏิญาณว่าแท้จริง ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรแก่การกราบไหว้ อิลลัลลอฮ์เว้นแต่อัลลอฮ์แต่เพียงองค์เดียว และ ข้าขอปฏิญาณว่าแท้จริงท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นรอซูลของอัลลอฮ์แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับพวกเรา นะครับพี่น้อง ในขณะที่เรากล่าว ชาดะเรายอมรับ ว่าท่านนบีมูฮัมหมัดท่านรอซูล เป็นแบบอย่างของพวกเรา แต่ผมอยากจะถามพี่น้อง นะครับไม่ใช่ว่ารังเกียจพี่น้องซ้ำเติมพี่น้องผมอยากจะถามว่า ไอตอนเราปฏิญาณ ยอมรับว่านบีมูฮัมหมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์นบีมูฮัมหมัดนี่ อัลลอฮ์ส่งมาให้เป็นแบบอย่างกับพวกเรา แต่ทำไมเวลาเราปฏิบัตินี้เราปฏิบัติสวนทางกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับพี่น้อง วันนี้ ผมขอฝาก เอาไว้กับพี่น้องเพียงแค่นี้ โอกาสหน้า ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไว้ชีวิตผมยังไว้ชีวิตพี่น้องยังเมตตาพวกเรา ซึ่งเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ นะครับพี่น้องครับ ผมจะค่อยๆทยอย สิ่งดีๆมีประโยชน์ มาให้พี่น้องฟัง ให้พี่น้องได้ทำการศึกษากันรวมทั้งตัวผมด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมขอจากลาพี่น้องไปด้วยคำว่า วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลี วะซอฮบิวะซัลลัม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์